สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพชรีบูรณะนะคะ ประธานเครือข่ายกสทช.ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทิตานันท์มะโขพินโยวสุธรนะคะเป็น แกนนำเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โครงการของเรานะคะที่เราทำไปเมื่อวานนี้นะคะ
คือวันที่ 7 กับวันที่ 8 ค่ะ
ค่ะ เราจะมีการอบรมให้ความรู้กับอสม.ประชาชนแล้วก็เด็กและเยาวชนนะคะ เป้าหมายของเราคือ 30 ท่านที่โรงเรียนท่าช้างวิทยาคมเมื่อวานนี้ เมื่อวันที่ 7 และวันที่ 8 ค่ะ
ค่ะวันที่ 7 นะคะเราก็จะมีการเรียนการสอนทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 6 โมดูลค่ะแต่วันแรกเราเรียนกันไปที่4 โมดูลนะคะแล้วก็วันที่2นะคะก็คือวันที่ 8 เราจะเรียนอยู่ที่2 โมดูลโมดูลที่ 5 ค่ะได้รับเกียรติจากท่านนะคะดร.ศรีดาค่ะแล้วก็ท่านผอ.น้องนะคะผอ.ราตรีของเราค่ะท่านให้เกียรติเข้ามา ร่วมนะคะให้ความรู้ในกิจกรรมภาคประชาชนที่อยุธยาในครั้งนี้ด้วยค่ะพี่เพชร
ใช่ค่ะ ทั้ง 6 บูดูเลยนะคะ เราได้รับเกียรติมาจากผอ.กสทช.ทั้งสองท่านเลยนะคะ แล้วก็ดร.พิชิตนะคะ ท่านเป็นผู้มาให้ความสนับสนุน แล้วก็มาดูแลเราทั้งองค์กรต่างๆ ที่ท่านมาให้องค์ความรู้ของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็วันที่ 8 นะคะท่านดร.พิชิตของเรานะคะที่ท่านนะคะให้เกียรติมาช่วยให้ความรู้ในครั้งนี้ท่านก็ให้เล่นเกมบันไดงูด้วยนะคะพี่เพชร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภาคประชาชนนะคะแล้วก็ผู้ให้การอบรมทุกท่าน happy มากๆค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆกับกิจกรรมในการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้วันที่ 9 นะคะ เราได้มาเวิร์กช็อปนะคะ ที่อำเภอนครหลวงหรือปราสาทนครหลวงค่ะ ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของอำเภอนครหลวงนะคะ ประชาชนให้ความนับถือและเลื่อมใสศรัทธาทางกสทช.ของเราภาคประชาชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้มาจัดกิจกรรมนะคะ
ค่ะเป็นการออกบูธนะคะออกบูธกิจกรรมของกสทช.ที่มีองค์ความรู้ต่างๆนะคะเป็น backdrop นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่เดินทางมานะคะมาสักการะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ปราสาทนะคะ
นครหลวง
นครหลวงในครั้งนี้ค่ะโดยการที่ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะก็จะมาลงชื่อนะคะเพื่อร่วมกิจกรรมท่านไหนที่อยากได้ความรู้หน่อยนะคะที่มีเวลาก็มาร่วมตอบคำถามทั้งหมด 8 ข้อถ้าตอบคำถามถูกนะคะทางเราก็จะมีของรางวัลให้เป็นอะไรบ้างคะพี่เพชร
มีโรตีสาวใหม่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็เป็นกายศาสตร์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของมรดกโลกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และก็อำเภอนครหลวงค่ะ
ค่ะทั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านดร.ศรีดานะคะท่านเป็นที่ปรึกษานะคะที่เดินทางมาค่ะสนับสนุนและให้ความรู้ในการตอบคำถามร่วมกับท่านอาจารย์ดร.พิชิตในครั้งนี้ด้วยเพื่อให้ประชาชนทั่วไปค่ะได้มั่นใจกับองค์ความรู้ที่ได้จากสำนักงานกสทช.ในครั้งนี้ด้วยค่ะพี่เพชร
ของภาคประชาชนจังหวัด
ค่ะของภาคประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะค่ะในครั้งนี้ค่ะภาคประชาชนก็ ให้ความสนใจมากใช่ไหมคะพี่เพชรค่ะ
ไม่ค่ะมากค่ะ เราจัดบูธกิจกรรม 9 โมงเช้า ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าๆประชาชนมาให้ความสนใจเยอะมากเลยค่ะ
หลั่งไหลเข้ามาค่ะ
เกินเป้าหมายเราต้องการเป้าหมาย 100 ท่าน ตอนนี้เราไปเกือบ 200 ท่านแล้วค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จไหมคะ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะทางสำนักงานกสทชค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะภาคประชาชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะขอขอบคุณค่ะท่านผอ.นะคะราตรีนะคะและก็ท่านดร.ศรีดาและก็ท่านอาจารย์พิชิตค่ะ
ของเรา
ที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะเราสองคนขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะโครงการดีๆจากกสทช.นะคะ